สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ หลังจากที่สตังนะครับ ตื่นตั้งเช้าปลุกมาให้ทำชิงช้านะครับ ก็เสร็จแล้วแต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้นะครับ น้องนิวเขาทำอะไรให้กินนะครับ ตอนเช้าเช้าอ้าวยายอ้วนสวัสดีครับยายอ้วน
สวัสดีค่ะ
ยายอ้วนมาส่งกับข้าวเหรอคะ มาส่งกับข้าวให้ลูกสะใภ้เหรอคะ
ไปกินข้าวกับ ลูกสะใภ้ลูกชายหลานชาย
อ๋อ
มากินข้าวด้วยพร้อม
น่ารักมากนะ มีอะไรยายอ้วน
ป่นปลา
ปนปลา แล้วก็อะไรนี่
อันนี้คือเอฟเหลือง
ซุปมะเขือนั่นนี่เนาะ
ซุปมะเขือ
ซุปมะเขือโอ้
นี่มะเขือเธอ
นะครับ ซุปมะเขือ ภาษาอีสานเขาว่าเงี้ยนมะเขือ สวัสดีครับน้องนิว ทำอะไรเหรอครับ โอ้ อะไรนี่เขาเรียกอะไรนี่ เมนูอะไรครับ
หมกปลา
หมกหม้อเหรอคะ
เหมือนแกงปลาแหละมันเป็นแกงอ่อมแต่ใส่เนื้อปลาเป็นอ่อม
ตาเป็นอะไรเหรอคะ
บัว
ตาเป็นอะไรนะใส่ขนตาปลอมเหรอคะ อันนี้ก็เป็นแกงอ่อมปลานะครับ หรืออีกว่าแบบหนึ่งก็หมกหม้อนะครับ ปลาอะไรครับ
ปลาบึก
ปลาบึกนะครับ อ๋อ ของรถกับข้าวหรือเปล่าหรือซื้อมาจากในเมือง
รถกับข้าว
อ๋อรถกับข้าว
รถกับข้าววิ่งมา
กับข้าว กับข้าวจ้าเหรอ
อือฮึ
อ๋อ อันนี้ก็เมนูตอนเช้านี้ก็มีอ่อมปลาบึกนะครับ มีอ่อมปลาบึก อันนี้อะไรเอ่ย
แกง อันนี้ต้มยำ
มีต้มยำปลาบึกด้วยนะครับ รู้สึกว่าตักให้พ่อหงไปแล้วใช่ไหมถุงหนึ่ง
ตักไปให้พ่อแล้วอันนี้กำลังอุ่นเลยเดี๋ยวกำลังเดิน
นะครับ กำลังอุ่นต่อให้ร้อนๆนะครับ แล้วก็จะไปทานข้าวกันนะครับผม นี่ก็มีสามเมนูนะครับ เป็นเมนูปลาปลาเลยนะครับ วันนี้เนาะ
สองอ๋อเพราะแม่กับป่นปลา
นี่ แม่ก็ป่นปลามาอีก <laughs> ป่นปลาอ่อมปลาต้มปลานะครับ นะครับ นี่ เดี๋ยวเราก็ไปทานข้าวพร้อมๆกันนะครับ นี่ก็มีอาหารเช้านะครับ เพิ่มพลังกายนะครับ ที่จะพลังงานในการทำงานวันนี้นะครับผม ก็ติดตามชมคลิปดีๆจากทางช่องกาแฟกกอกนะครับ ในคราวหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ติดตามช่องกาแฟด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ